สวัสดีครับผม สวัสดี FC สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อหวันวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกา 2568 เบิ่งมื้อวันศุกร์พี่น้อง ผลลาวพัฒนาวันศุกร์ เลขบนนี่ออกใช่ละ 320 ล่างก็คือ 33 เลขเป่าเลขเบิ้ลพี่น้อง ของพ่อหวันนี่เข้าเลขวิ่งอยู่พี่น้อง เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ เพราะว่าเลขมันออก 20 นี่ เลขวิ่งของเพิ่นเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่พี่น้อง ส่วนตัวเน้นก็มาเน้นให้ 0304 เลขวัดออก 20 เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นเข้าตัวเน้นอยู่ เลขวิ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ มาตามกันต่อพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง บักสองนี่หกงวดติดนี่บ่เว้นบ่บาเลยเด้ มาหกงวดติดๆ เลย วิ่งบนล่าง 4กับ5เพิ่นเน้นที่5 46 47 48 56 57 58 สามตัวมีอยู่สองคู่ 9 5 7 9 5 8 9หลักร้อยเด้อพี่น้อง 9ของเพิ่นเป็นหลักร้อย ส่วนตัวเน้นนี่ อันนี้ตัวเน้น 957 เป็นตัวเน้น ส่วนสองตัวเน้นมานี่ เน้นที่ 57 58 เน้นสองคู่สองหางพี่น้อง วันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกา 2568 มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง พ่อหวันลาวพัฒนาพ่อหวัน บนล่างวิ่ง 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 รอง 4 46 47 48 56 57 58 สามตัว 957 958 9เป็นหลักร้อย สองตัวเน้นนี่ก็คือ 57 58 สามตัวเน้นนี่ก็ 957 ได้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อหวันหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาเฮงๆปังๆกัน เอา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม